ไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับ
กับระหว่างที่
ถ้าตราบใดเพลงนั้นยังอยู่
ทุกคนร่วมส่ง นางฟ้า นางเอก น้องวิวิรดาวงศ์เทวัญสู่สวงสวรรค์นั้น ซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชกิจจาธรเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทเจ้าวัดพระบรมธาตุวิหารจะเป็นองค์ นำสวดพระพิธรรมนะครับในการร่วมส่ง นางฟ้าของเรานะครับ
คุณแม่นะครับคุณแม่ลงลงมาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ คุณแม่ลงมาแล้วนะฮะ อืม อ่ะทีมทีมงานสัปเหร่อนะครับก็ได้ อ่าราดน้ำมันนะทุกคนนะก็เป็นธรรมดาของ อ่าให้ปงนะทุกคนนะ ไม่มีน้ำมันก็จุดไฟไม่ติดต้องมีน้ำมันนะครับ อันนี้ไม้อะไรนะครับเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูนะครับ เขาเอาค้อนมาเอาไม้มา ฉากมันหลุดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะหรือเขา อาจจะตีอะไรไว้บางอย่างนะครับ ไม้แผ่นนะทุกคนผมก็ไม่รู้นะครับเขาตีตรงเสาเอ่อ เสาที่อยู่ข้างบนนะครับ ใครอยากจะบอกอะไรกับน้องวิรยดานะครับเดี๋ยวลิ้นผมไปละใครอยากจะบอกอะไรกับน้องวิรดาเชิญบอกตอนนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะ จุดไฟเผาร่างนะครับ ก่อนที่ร่างนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับ ขอให้ไปร้องเพลงและเล่นลิเกในบนสวงสวรรค์เนาะทุกคนเนาะ เอฟ ซี คิดเหมือนกันไหมครับว่า น้องวิรดาเนี่ยนะครับเป็นนางฟ้า ร้องเพลงไล่ลำเล่นลิเกอยู่บนสวรรค์นะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศตรงนี้หดหู่มากนะครับ ผมเองผมยืนไลฟ์อยู่นี่คือแบบโอ้โห แทบพูดไม่ออกนะฮะ ที่เขาตอกเอาไว้น่าจะเป็นเหมือนพิธีกรรมของเขาอะนะครับทุกท่าน นะครับ เป็นพิธีกรรมความเชื่อที่ผมก็ไม่รู้นะต้องไปศึกษาเอานะผมก็คาดเดาเอา ลาก่อนนะครับวิรดาวงศ์เทวัญนะครับ เอฟ ซี ร่วมกันส่งหัวใจสีดำแล้วก็ ส่ง ข้อความ ถึงน้อง ให้น้องได้รับรู้นะครับว่า เอฟ ซี ยังรักและคิดถึง ตอนนี้ใครดูไลฟ์สดอยู่นะครับแล้วก็คลิปย้อนหลังรีบเลยนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้จุดไฟนะครับ ผมคิดว่าจากที่ผมเดานะที่เขาตีไม้เนี่ยน่าจะกันความร้อนหรือเปล่านะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอะไรนะอาจจะกลัวว่าความร้อนมันไปเผา เอ่อฉากนะฮะผมเดาเอานะฮะอันนี้คือทางหลักวิทยาศาสตร์นะครับ คิดว่าใช่นะ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทาง TikTok ร่วมพลังร่วมกันส่ง น้องวิรดาทั้งหนึ่งแสนท่านขอบคุณครับ ทาง YouTube ผมไม่รู้มันมีเท่าไหร่นะไม่เห็นครับ แต่ก็หลายพันแหละแต่ว่าทาง TikTok แสนแล้วนะครับ เชื่อว่าคนไทย ค่อนประเทศเลยแหละนะครับที่ได้ดูช่องแมงกะบี้อยู่ตอนนี้นะครับ ผมน่าจะเป็นช่องเดียวนะใน TikTok ที่ไลฟ์อยู่นะครับนอกนั้นเป็น YouTube นะครับ อ่ะ เอฟ ซี ยังทันนะครับส่งหัวใจสีดำรัวๆนะครับส่งข้อความถึงน้องวิรดานะครับ เราอยู่ตรงหน้าแล้วนะเธออยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ ผมทำหน้าที่สื่อให้กับ เอฟ ซี แล้วนะครับ อยากจะบอกอะไรน้องวิรดาพิมพ์ข้อความมาครับผม เดี๋ยวจะมีการจุดพลุนะทุกคนนะ ผมคิดว่าน่าจะจุดพลุก่อนแล้วก็เผามั้งแล้วผมก็ไม่รู้นะต้องดูต้องดูวิธีการครับเป็นแบบไหน เป็นแบบลูกหนูไหมหรืออะไรไหมนะครับยังไม่รู้นะ นะครับ มันเศร้ามากนะทุกคนนะครับ ก็ผมก็เป็นตัวแทนนะครับ ทางช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ก็อยากบอกน้องวิรดานะครับวงเทวันนะครับขอให้หลับให้สบายแล้วก็ ถ้าเกิด เป็นเป็นไปตามที่ความคิด ขอให้เป็นนางฟ้าจริงๆอยู่บนสวงสวรรค์ ขอให้มอบเสียงเพลงให้กับเทวดานางฟ้า องค์อินบนสวรรค์ให้ได้รับรับฟังผลงานของเธอด้วย ลาก่อน ผมลาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ยังไม่ได้ลาพิมพ์มานะฮะ ผมไม่สามารถอ่านออกอากาศได้เพราะมันเยอะ นะครับ แต่ผมคิดว่าน้องวิรดาคงอ่านข้อความอยู่นะ นะครับ
ทำจิตให้ผ่องใส
แค่เราสื่อจิตถึงน้องวิรดาก็ผมคิดว่าน้องน่าจะรับรู้นะครับ เอฟ ซี ส่งข้อความมานะครับผมล่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนี้ณขณะนี้นะครับ
นิมนต์พระคุณปู่ได้
ในไลฟ์สด ถ้าในไลฟ์ย้อนหลังก็ส่งได้นะครับ
เป็นประธาน จุดไฟ ท่านทั้งหลายก็ ตั้งจิตตั้งใจ น้อมส่งดวงวิญญาณกันนะ
ครับในลำดับนี้นะครับเกล้ากับผมขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงปู่ เจ้าคุณหลวงปู่ฤาษีตาไฟพระมงคลกิจโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามเจ้าวาดวัดเทพหิรัญให้ความเมตตาเป็นประธานจุดไฟ ประชุมเพลิงส่ง นางฟ้านะครับนางเอกน้องวิวิรดาวงศ์เทวัญนะครับใน ระดับนี้นะครับกราบนิมนต์ด้วยความเคารพยิ่งครับ ระหว่างที่พระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงปู่นะครับได้ประกอบพิธี จุดไฟนั้นให้ทุกคนได้ร่วมจิต อธิษฐานทักษิณานุประทานนะครับอุทิศบุญกุศล นะทั้งหมดนะครับนะให้กับนางฟ้าของเรานะครับร่วมส่งไปพร้อมๆกันเพื่อ
ถึงเวลาแล้วทุกคน หลวงปู่นะครับ
นะให้นางฟ้าของเรานั้นขึ้นสู่สวงสวรรค์วิมานแก้วนะครับในวาระสุดท้าย ในครั้งนี้นะครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอฟ ซี ที่อยู่หน้าจอนะครับพนมมือด้วยนะครับ
สัมมาสัมพุท
ส่ง จิตถึงน้องวิรดาด้วยนะครับพนมมือครับ
ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลนามัง
ตอนนี้ควันนะครับได้
จ ล ธัมมังอาภยากตาธัมมา
พุ่งแล้วนะครับ
กตเมน โลกุต
เดี๋ยวผมจะให้ดูควันนะควันพุ่งแล้วนะครับ
ลายสเมงสมัยเยกามาวจรังกุต
ควันพุ่งแล้ว
รัง ตังอุปานังโห
ถ้าควันไม่เป็นห่วงควันจะลอยขึ้นฟ้าไป
ติโส มนัต
ไปอย่างเดียวเลย
ตาคตังย น
ถ้าลมไม่แปรปรวนนะผมก็ไม่รู้นะครับ
โยตังรูปารามนังวาสัทธาราม
ตามความเชื่อนะครับตอนตอนนี้มีลมมานะฮะ เมื่อกี้ไม่มีลมนะตอนนี้มีลมอยู่นะครับ
นังวาคัน
เดี๋ยวสังเกตจากผ้าม่านนะ
รามนังวารสาราม
นี่นะครับลมมาจริงๆลมมาลมมา
นังวา สัพพารามนังวาธัมมารามนังวา
ขนลุกเลยอ่ะ น้องวีคงรับรู้แล้วแหละนะครับ
ยังวาปนราคตาสเม
ควันขาวเหรอฮะใช่ไหมครับเอดูเอดูควันนะฮะ
งสมัยเย โหตัง เออเวเก
ควันขาวใช่ไหม
โก โหติเยวปนตสเมงสมัยเย เยปิอธิปเตจะสมุปปนัง
ใช่ครับควันขาวนะ
ติโนธรรมาอิเมธรรมากุศลปัญจขัน รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญา โทสังขารขันโทวิญญาณัง โทตาทกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปัง ตานาคตปัจจุปันนังอาจตังวาภะเห วะวาราริกังวาสุขุมังวาหินังวา
อ๋อ อะไรนะ โอเค
ตังวายังทุเรวาสันนิเกวาตเทกาจัง
ว่าไงต่อเลย
อิตวังอภิสังกิเปตวังยังโวจติโร กันโต สังฆโหอสังฆโหสังฆอิเตนะอสังฆอิตังอสัง นะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสัง นะอสังฆอิตังสัมปโยโคเวปโยโค ปโยเตนะเวปโยตังเว เตนะสัมปโยตังอสังฆอิตังชาปัญญาติโย ยติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจปัญญาติอินทรียปัญ ญโภครปัญญาติสมปะสมยวิโมโตอสมยวิโมโต ธัมโมอโกปธัมโมปริหารธรรมโมอปริหาร จิตนาภาโคอนุรัก นาภาโพพุทโธชนัน พโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภา
โอ้สวยมาก สวยเลยครับ
นิยโต
สวยเพราะแสงนี่แหละ
นิยโต
เหมือนฝนดาวตกเลยทุกคน
ปฏิปันโกปเรติโต
ตรงเนี้ยเหมือนฝนดาวตกเลย
อรหัตตายปฏิปันโน
ลวงพื้นเต็มเลยนะครับ
ปุคโรอุปราปฏิตาธิกา เทนาติอามันตายโยตาธิกาโตปรมัตตโตโตปุคโลอุปราปฏิตาธิกาทปรมัต นาตินเหวาวาตาเพ อาชานาหิเน อัญญปุคโลอุปราปฏิตาธิกา รมัตเตนเตนวัตเรวตาเพโยตัน โตปรมัตตโยปัจจาชัน เทวนปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจ อินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมาคปัจจโย โยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอาทิปัจจโย จโยเวกตปัจจโยอเวกตปัจจโย น้ำอ้าวแม่แม่ทวีปกวดน้ำลูกกวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรน